ข่าวด่วนครับทุกคน เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยหล่นอันดับมาอยู่ที่ สาม แล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนวันนี้ต้องบอกว่าเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยอยู่อันดับที่ สาม ในมาแรงนะครับ ปรบมือก่อนนะครับ น้องเก่งมากๆแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครองมาตลอดหลายสัปดาห์กันเลยก็ว่าได้ครับ ไม่มีใครทำมาตรฐานสูงได้เท่านี้แล้วสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับ ล่าสุดครับทุกคนเพลงใหม่ของค่ายแกรมมี่นะครับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy เนี่ยได้ปล่อยออกมาชื่อเพลงว่าอิจฉาครับทุกคนนะจากศิลปิน meyou นะครับซึ่งโอ้โหเพลงนี้เขาก็โด่งดังกันเลยทีเดียว แล้วก็สร้างชื่อเสียงมาด้วยเพลงภาวนานะครับศิลปินท่านนี้นะเขาโด่งดังนะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มของวัยรุ่นนะครับซึ่งเพลงที่ปล่อยออกมาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะติดหนึ่งในมาแรงทุกเพลงเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังล้มแชมป์ของค่ายเพลงเกาหลียังไม่ได้หล่นมาอยู่นะครับแฮชแท็กสองในมาแรงครับปล่อยออกมาสามวันที่แล้วหนึ่งล้าน หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก นะครับก็ยังถือว่าในช่วงแรกๆที่ปล่อยเพลงออกมาเนี่ยยังมาตรฐานยังไม่เท่าเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับทุกคนเพราะว่าเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยปล่อยออกมาหนึ่งวันใช่ไหมครับสองล้านสามแสนวิวนะครับทุกคนก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งยังคงความมาตรฐานเอาไว้สูงอยู่นะครับซึ่งเพลงนี้นะครับก็ปล่อยในช่อง Official White Music นะครับเป็นของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ครับทุกคนซึ่งต้องบอกได้ว่าเห็นไหมครับค่ายดังๆเขาต้องดูจังหวะแล้วก็เวลาในการปล่อยนะทุกคนเขาก็จะปล่อยหลังเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยออกมานะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามองว่า น้องเก่งที่สุดแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะไม่เป็นไรแฮชแท็กสามในมาแรงถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับอันดับที่หนึ่งนะครับยังเป็นเพลงของค่ายเกาหลีนะ Baby Monster นะครับตอนนี้เนี่ย Baby Monster ก็อยู่ที่หกสิบหกล้านแล้วนะโอ้โหปล่อยมาได้แค่เจ็ดวันเท่านั้นครับซึ่งก็มีทั้งชาวไทยเนาะแล้วก็ชาวต่างชาติที่เขาร่วมกันรับชมนั่นเองครับทุกคนเขาก็คือเหมือนกับว่าเป็นเพลงสากลไปแล้วแหละสำหรับค่ายนี้นะครับทุกคนเนาะก็ต้องให้เขาถ้าไม่มีเพลงนี้ก็อุ๋งอิ๋งก็คือครองแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงมาแบบโอ้โหหลายสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะก็คือต้องให้เขาบ้างอ่ะทุกคนหมายถึงว่าเพลงใหม่ๆที่ปล่อยออกมาเนาะเพราะว่าน้องคือครองมาหลายสัปดาห์มากๆแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะวงอื่นที่เขาปล่อยออกมาในแนวเพลงหมอลำในแนวเพลงเดียวกันเนี่ยเขาหล่นไปอยู่อันดับที่ยี่สิบกว่าแล้วนะครับแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยยังคงสามในมาแรงอยู่นะครับและตอนนี้อันดับสี่นะครับหล่นไปทางของทางบอสโจเนาะสำหรับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับทุกคนเนาะสำหรับเพลงนี้ก็คือโอ้โห ตอนนี้ก็คือได้รับนะครับคำชมทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะสำหรับเพลงของทางด้านบอสโจนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ก็คือติดหูใครหลายๆคนแล้วก็ตอนนี้อุ๋งอิ๋งก็กำลังจะมีเพลงที่ร้องแก้พ่อโจนะครับนั่นก็คือเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนี่ซึ่งเข้าห้องอัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอถ่ายทำ เอ็ม วี กันนะทุกคนก็ สำหรับนะครับวันนี้เนาะทุกคนถือว่าน้องเก่งมากๆแล้ว อุ้มอิมก็คือไม่ได้ออกมาพูดอะไรมากก็คือ คำว่าไปอยู่อันดับที่สามเนี่ยก็คือมันไม่ได้มีความผิดหวังในใจอุ้มอิมข่าวกระแสเลยอุ้มอิมมองว่าน้องเก่งมากแล้วอะคือครองหนึ่งในมาแรงมาเป็นแบบสิบกว่าวันน่ะเป็นสิบวันน่ะแล้วก็ พอเกาหลีมาปุ๊บเนี่ยซึ่งเป็นเพลงสากลเนาะมาเป็นอันดับที่หนึ่งอุ๋งอิ๋งก็มาอยู่อันดับที่สองแล้วครองมาแบบว่าหลายสัปดาห์มากๆนะครับหลายสัปดาห์มากๆแล้วก็คือมันไม่มีใครทำได้แล้วอะในวงการหมอลำอันนี้เราพูดได้เต็มปากเลยว่าน้องมาแรงจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะแล้วก็ต้องต้องให้เขาจริงๆนะในความสามารถในเสียงร้องต่างๆของอุ๋งอิ๋งนะครับถือได้ว่ามาเปลี่ยนแปลงนะครับแวดวงหมอลำแล้วกันเนาะสำหรับลูกสาวของเราเนี่ยไม่มีใครทำได้แล้วครับทุกคนแล้วเพลงของน้องเนี่ยติดอันดับโลกนะครับนะ ติดสิบเจ็ดของโลกเป็นวิดีโอ music ยอดนิยมครับแล้วก็ถือได้ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทางค่ายใหญ่ๆเนี่ยเขายังไม่มีชาวต่างชาติออกมา recap เยอะขนาดนี้เลย นะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับทุกคนสำหรับการโดน recap ของชาวต่างชาติตอนนี้น่าจะเกินร้อยช่องแล้วมั้งครับซึ่งตอนนี้เนี่ยชาวต่างชาติก็ไปโฟกัสเกี่ยวกับว่าโอ้โหน้องเป็นมายังไง นะครับนะไปไปแบบก็คือเหมือนกับอยากรู้เรื่องราวของน้องมากยิ่งขึ้นสำหรับศิลปินคนนี้นะครับทุกคนก็ถือได้ว่าอุ๋งอิ๋งมาสร้างปรากฏการณ์จริงๆเนาะให้กับวงการหมอลำให้กับแวดวงหมอลำนะครับทุกคนแล้วก็เมื่อคืนนี้ต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย ได้รับความสนใจจากแฟนคลับด้านหน้าเวทีเยอะมากๆเลยนะสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็เมื่อวะเมื่อคืนนี้มีพี่ดิวเนาะพี่ดิวธีรพัฒน์มารับชมด้วยในวงการพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แล้วก็พี่เชียร์ที่ทำพรเนี่ยก็เอาทองมาให้น้องอันนี้คือคลิปนี้คือมาสรุปนะแล้วก็มีแม่มวยนะครับนำเงินมาให้น้องแสนหนึ่งโอ้โห คือยังไม่ได้ขึ้นร้องเพลงเลยนะ ยังไม่ได้ขึ้นร้องเพลงเลยแล้วก็แม่หน่อยก็คือทำอะไรณเดี๋ยวนั้นเลยนะครับทุกคนน่ารักมากๆแม่หน่อยก็เก่งมากๆนะครับทำอะไรให้ลูกสาวแบบมันเร็วมากๆนะนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เนาะไม่เป็นไรครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่น้องอ่าหล่นลงมาอันดับที่สามนะครับถือว่าน้องเก่งมากๆแล้วซึ่งตอนนี้นะครับเพลงของพี่แม่จินตลาภูลราบเนี่ย ตอนนี้แม่จินตลาภูลลาภเนี่ยน่าจะโอ้โหไปอยู่อันดับที่สิบสองแล้วเมื่อวานนี้แปดวันนี้สิบสองนะครับ ส่วนอุ๋งอิ๋งยังครองแบบเลขเดียวอยู่เออยังครองเลขเดียวอยู่นั่นก็คือเลขสาม นะครับเนาะแฮชแท็กสามในมาแรงแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังทะยานสู่แปดล้านวิวนะครับแปดล้านวิวเลยนะครับทุกคนเนาะ โห ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดล้านเจ็ดแสนนะครับ หกพัน แปดร้อยสี่สิบ วิวนะครับอันนี้เอาวิวมาบอกกันเลยแล้วก็คอมเมนต์เนี่ย สองแสนสองหมื่น นะครับซึ่งเพลงอิจฉาเนาะที่เพิ่งปล่อยมาใหม่ คนคอมเมนต์เนี่ยหลักพันนะครับคนคอมเมนต์หลักพันแต่เพลงเขาเพราะก็คือถูกใจวัยรุ่นน่ะทั่วประเทศนะครับทุกคนเนาะเขาก็แบบ นะต่างก็คือต่างแนวกันไปแหวกแนวกันไปถ้าเป็นเพลงหมอลำเนี่ยมาตีอันดับสองในมาแรงอุ้มก็จะถือว่าเออ ก็ยังแบบเสียใจอยู่นะแต่นี่คือเป็นเป็นแนวสตริงนะเป็นแนวสตริงเลยนะครับที่ ได้มาทำเพลงนี้ออกมาครับทุกคน อุ๋งอิ๋งคือสุดๆแล้วนะครับทุกคนสุดๆแล้วสุดๆแล้วจริงๆคือไม่มีคำไหนมาบรรยายแล้วนะ เป็นเพลงอิจฉานะครับทุกคนของค่ายอ่า Official White Music นะครับจากค่าย จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับซึ่งเขาก็เอาโหนะช่วงนี้ก็คือปล่อยเพลงมาเยอะมากๆของ Grammy นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงของพี่ต่ายอรไทยของพี่เบียร์พร้อมพงษ์คือมีหลากหลายอยู่ในเครือเขาอะนะครับแล้วก็มีใครอีกอะกำลังเตรียมจะปล่อยคือช่วงช่วงนี้คือ Grammy ปล่อยเพลงเยอะมากๆนะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งก็คือยังคงแบบว่า ยังคงอันดับต้นๆได้อะก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วว่าแกรมมี่น่าจะอึ้งอยู่นะนะแกรมมี่น่าจะอึ้งอยู่ในในพลังของน้องอะนะครับสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะวันนี้ส่งกำลังใจไปให้น้องกันมันถือได้ว่าน้องเนี่ยโอ้โหเก่งมากๆแล้วครับทุกคนนะพูดถึงเรื่องเพลงของน้องตอนนี้จนเพลงน้องเนี่ยจะออกเพลงใหม่อยู่แล้วเพลงของน้องยังติดสามในมาแรงอยู่เลยนะครับนะก็ถือว่าปังมากมายจริงๆสำหรับลูกสาวของเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝากพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับขับรถขับราไปไหนเนาะช่วงใกล้จะปีใหม่ก็ฝากทุกคนขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ